สนุกไหมคะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาดูเล่นอะไรกันนะคะมาดู
เออ เล่นน้ำอะไรคะ เล่นน้ำทะเลเหรอลูก
ค่ะดู ค่ะดูค่ะค่ะ
เล่นน้ำสระสิอันนี้สระส่วนตัวเลยนะคะ อาลูกเป็นยายแก่เหรอลูก ยายแก่ แก่ที่สุดในในสระแล้วเนี่ยฮารู้ว่าแก่ที่สุดในสระแล้ว
เอ๊ะใช่แล้วค่ะ
สนุกไหมคะ
คือสบายกว่าคนอื่นเช่นกันเลยค่ะ
จ้าแล้วใครเด็กที่สุดในสระคะ ใครเด็กที่สุดในสระ
ฮารุค่ะ
อ่าพี่ฮารุแก่ที่สุดในสระอาซี ใครสระใครใครเด็กที่สุดในสระยกมือขึ้น
ยูโรค่ะ
ใครสวยที่สุดในสระยกมือขึ้น อ้า <laughs> น้ำมาสวยที่สุดในสระเลยเหรอะคะ
ใครขี้เหร่กว่าเพื่อน
ใครขี้เหร่กับเพื่อนยกมือขึ้น
ไม่มี
มีแต่
เดี๋ยวดูท่าดูท่าน้องไม้ดิ
มีแต่ มีแต่พ่อเท่านั่นแหละ
<laughs> มีแต่พ่อเฒ่าขี้เหร่เหรอ
ไหนป้าต้าอยู่ไหนเนี่ย
ในในนี่ในในสถานีมีแต่คนสวยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วใครสวยสุดอ่ะ
แต่มีแต่น้องยูโรที่หน้าตัวเล็ก
เออน้องยูโรตัวเล็กที่สุดเหรอคะ ใครตัวที่ใครตัวโตที่สุดในในสระคะ เอ๊โหไม้ตัวโตกว่าพี่รู้อีกเหรอ ฮะ
ไม่พี่ตัวโตกว่าใบกู
หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
สอง
โอ้โห
เก่งจริงๆเลย
ไหวพริบไหวพริบเร็วที่สุดเลย
สามบวกสามได้สี่
เอา ตายแล้วตายแล้วจบตอนจบ
นี่ไง
ตายตอนจบ
ไหนท่องนี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยสามบวกสามได้หก เอาสองบวกสามได้เท่าไหร่คะ สองบวกสามยกขึ้นมาเลยสองยกยกนิ้วขึ้นมาเร็ว
ห้า
เย้เก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลย
เยี่ยม ห้าโลเจ็
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ พี่รู้ไม่ได้ตั้งใจ น้องไม้ปีนี้น้องไม้ขึ้นอนุบาลอะไรคะ
หนึ่งทับ สองค่ะหนึ่งทับสองค่ะ
น้องไม้น้องไม้ขึ้นอนุบาลอะไร น้องไม้ขึ้นอนุบาลสองพี่รู้ขึ้นอะไรคะ
ไม่ใช่หนึ่งทับ
ปหนึ่งน้องยูโรขึ้นอะไรคะชั้นอะไร
สอง
อนุบาลหนึ่งใช่ไหมน้องยูโรอนุบาลหนึ่งใช่ไหมคะ
เฮ้ยอสองเหมือนกันเลย
อนุบาลหนึ่งลูกน้องขึ้นอนุบาลหนึ่งใช่ไหมคะ
อนุบาลหนึ่งเหมือนกันเลย
ไหนไหนยิ้มสวยๆดินางงามนางงาม
อะไร ทำได้
ไหนยิ้มให้แม่ใหม่หน่อยสิคะ ยิ้มให้แม่ใหม่แม่ใหม่ดูอยู่แล้ว ฮัลโหลยิ้มให้น้าใหม่ดูสิ
ยูโรเด็กที่สุดในห้อง
ยิ้มให้ป๊าป๊าดูป๊าป๊าแอบดูอยู่นะคะเนี่ย ไหนทักทายป๊าป๊าหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายป๊าป๊าหน่อย
ป๊าแต่ชื่อเบสโอ้นี่ค่ะเพื่อนหนูค่ะ
อ่าเพื่อนเลยน้อง
เพื่อนหนูค่ะ
จริงอะคะไหนจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยหอมหน่อยโอ้ยรักกันหน่อยรักกันหน่อยรักกันหน่อย
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนู
เออรักกันรักกันรักกัน อากาศมันร้อนนะคะต้องเล่นน้ำหน่อย
โอ๊ยไม่อยากโดนชุบเอาน้ำสาดเลยอ่ะ
เออคะจริงเหรอยูโรสาดน้ำพี่รู้อ่ะ เออเอามามาจุ๊บน้องหน่อยมาจุ๊บน้องหน่อยเร็ว จุ๊บน้องหน่อยรักกันรักกันรักกันเออรักกันรักกัน
อยากอยาก
พี่รู้ดำน้ำอีกแล้วเหรอคะ เนี่ย
ดูนะ ก่อนดีก่อนดูนะ ไปก่อน ของมิน ทะเลทะเลทะเล ทะเลทะเลกลับไปสบายบ้างทำอะไรได้หรือเปล่าไม่ต้องทำตามพี่นะทำอะไรก็ได้ อย่าเอาขามาโดนพี่สิ ไปห้ามเอาขามาโดนพี่นะก็เอาขายาวตรงนี้ มีเปลือกหอย โอเค โอเค เอาหนึ่งหรือสองหรือสามหรือสิบก็ได้ สิบโอเคทำเลยท่าอะไรอีกห้าม
แดดร่มแล้วมืดเลย
ห้ามทำให้เหมือน ห้ามห้ามทำให้เหมือนเมื่อกี้นะ โอเค ต่อไปพี่บ้างเฮ้ยเอาคนละหนึ่ง ต่อไปพี่นะโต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  โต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 พี่มาแล้วนั่งกับน้องยูโร พี่มาแล้วนั่งกับน้องยูโร พร้อมนะ เฮ้ยไม่ใช่ต่อไปยูโรยูโรไปเลยทำท่าทำท่าอะไรก็ได้ ห้ามทำท่าเหมือนเมื่อกี้ที่ฮารุตะกับพี่ไม้ทำนะ โอเคทำท่าอะไรก็ได้ ว่ายน้ำดำน้ำ
สาดน้ำอะไรก็ได้
ทำท่าแบบนี้ก็ได้ ทำแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ไปเร็วทำอะไรก็ได้
เอาแบบนี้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 
ทำไมหยุดหยุดหยุดทำแล้ว โอเค ต่อไปพี่ยูโร เก่งมากเลยยูโร ยูโรกินชานมไข่มุกไปแล้วอ่ะ นมไข่มุกป่า เฮ้ยทำไมอยู่เลยเนี่ยมีคนที่อยู่ด้วย
ทุกอย่างจงเข้ามาห้ายูโร
เฮ้ย เฮ้ยออกไปออกไปต่อไปฉันต่อไปฉันห้าไป
มีของเล่นด้วยเล่นดิว อ้าวอะไร
แสดง
จัง จัง
เอาคะแนน จบไปสบาย
ได้
ไปเร็ว เอ้ยไม่ได้ไม่ขยับไปตรงนี้นะ เริ่มทำได้
อันนี้ฮารุมาเล่นน้ำที่จังหวัดไหนคะเนี่ย
จังหวัด มหานครค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ บ้านใครคะ
บ้านแม่เท่ากับพ่อเท่ากับปู่ไม้ค่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปู่ไหม ปู่ไหมอยู่ศรีสะเกษค่ะ
ไม่
อันนี้พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าอยู่นครศรีธรรมราชค่ะ บ้านทวดเคียงค่ะ ทวดเคียงไป
เฮ้ยทำไมทำไมเลย
ไปอยู่บ้านทวดแอดตอนนี้ไปทำเสริมสวยมั้ง
โอเคต่อไปพี่ ใช้มือเดินใช้มือเดินก็ง่าย
เดี๋ยวแม่อ้อมลอง test อันนี้ก่อน
ต่อไปพี่ ต่อไปอย่าเล่น
บ๊ายบายค่ะ test ถ่ายทอดสดดีกว่า